ก็ มีอยู่ครับแต่ต้องดูครับจัดคิว ต้องดูก่อนนะว่าทุเรียนลูกค้าหรือเปล่านะ ว่าทุเรียนหมดก่อนครับ6 6 3คิวที่เท่าไหร่ครับ 6 9 9 6
เจคิดตังค์ด้วยครับ
ก่อนแล้วตอน30 บาท
ขยับไม่ยากหรอก ประมาณ 30 บาทตังทองครับขอบคุณครับ
อันนี้ต้องต่อคิวยังไงคะ ลูกค้าเพิ่งมาเหรอ
อ๋อ
แป๊บนึง
คะ หมดมีไหมพ่อคะ
3 โล 2ต้องลุ้นครับ
ต้องลุ้น
ก็ต่อคิวนี่แหละค่ะลูกค้าแต่
เอา
ต่อคิวแต่ต้องลุ้น
ไม่รู้จะ พอหรือเปล่านะลูกค้ารอไหม
ใกล้ถึงแล้ว
50 50
รออยู่ครับ
บัตรคิวลูกค้าหน่อยเร็วพี่หน่อย
50 50
คิวอยู่ตรงนี้ครับผมคิวอยู่ครับ644
ต้องรอก่อนครับ
663
สวัสดี FC ช่อง YouTube บ่าวนิพลมากินไปเที่ยวแล้วก็ FC แฟนเพจ ร้านเจ้อ้อมตลาดนัดบินแล้วก็แฟนเพจบ่าวนิพลมากินมาเที่ยวด้วยนะผม วันนี้บ่าวนิพลมาอัปเดตร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะ วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ170 บาทนะเป็นทุเรียนหมอนทองระยองนะผมโอ้โห ดู ลูกนี้สิครับภูใหญ่ๆเป้งๆไปเลยนะ สำหรับใครที่ชอบลูกใหญ่นะมาเลยนะ ตลาดนัดเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะผม
เดี๋ยวเพิ่งไป
ร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะ หลายคนก็พูด วนไปวกไปวนมาอยู่นี่นะครับผม มาโลดตามพิกัดไปโลด อยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบิน มาดูลีลาการปอกถึงหน้าร้านก็ได้นะ เสาร์อาทิตย์นี่ร้านเจ้อ้อมจะเปิดอยู่ที่ 10 โมงนะผม จนกว่าทุเรียนจะหมดนะครับ ตอนนี้ก็ทุเรียนก็ พอมีอยู่นะครับ ลูกค้าก็เยอะมากเลยนะ
เจ๊โอนแล้วเดี๋ยวมาเอาไปเดินตลาดก่อน
ขอบคุณ
คิวที่70ครับผม ครับผมแกะไปเลยนะทั้งสองลูกครับผม ลูกค้า
ตอนนี้ก็พ่อค้าก็แบ่งล็อกไม่ลงตัวกันแล้วนะครับผม
แต่ร้านจะไม่เหมือนของนะครับ ความเข้าใจมันแตกต่างกันจะเจาะให้ดูว่า ลูกแรก ที่เจาะมามันนิ่มไปหรือแข็งไปเดี๋ยวบอกผมแล้วผมก็จะหา สูตรวันนั้นตามนั้น
ไปแล้วจ้า731อยู่ที่607พี่หน่อยเราตั้งไปแล้วพี่หน่อยไปไหนวะ พี่หน่อย
ครับผม
เดี๋ยวเช็คตังค์แป๊บนึง ไหนเวลาพี่หน่อย 427เท่าไหร่พี่หน่อย748แล้ว เข้าแล้ว เอาทิชชู่มาเยอะๆดิทิชชู่แห้งมาเลย เปียกทุเรียนเหรอรถใคร อยู่ไหน เดี๋ยวโทรมา พี่หน่อยก็บอกก็จะให้บอกบ่อยที่ อันนี้แกะเลยใช่ไหมพี่หน่อย คนละลูกกับของพี่หน่อยใช่ไหม เข้าไปมีที่ใส่ จึ๊กจึ๊กจึ๊กเลย เรื่องมันไงดิ ไม่รู้ นี่คือตัวกลางกระโหลก ถ้าดูม้ามดูไปหมดที่เอาไม้ไหนไป ก็เดินจะถึงได้บอกเมื่อได้เมื่อน่ะ สู้นะจ๊ะ
โอ้ได้ครับ ได้ ถ้าแกะออกมาแข็งลูกค้าเช็คหน้าร้านเลยลูกค้าแกะ ลูกค้าต้องถ้าลูกค้าไม่มั่นใจลูกค้าแกะเสร็จลูกค้าเช็คในถุงก่อน ก่อนที่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาลูกค้ากลับบ้านไปแล้ว ทานไม่ได้อย่างเงี้ยต้องกลับมาเช็คหน้าร้านเลยครับ แล้วสองลูก ไม่แกะก็ต้องรอคิวเพราะต้องดูเนื้อครับผม ถ้าลูกค้าไม่ดูเนื้อสามารถตั้งกลับบ้านได้เลย มี5 โล 2 ขีด รอไม่นานครับรอไม่นาน
นานเท่าไหร่ก็รอลูกค้าบอก เดี๋ยวรอไม่นานนะครับ
884
คิวก็ 1
คิวที่
60 65แล้วนะครับผม
70นะครับ
1 2 3 4 5 ชั่วโมงแล้ว เจ๊ปอกยังไม่หยุดเลยนะครับผม
จริงเหรอ
5 ชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ย
10 โมงตอนนี้กี่โมงแล้ว
บ่าย 3แล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่หยุดยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
ยังไม่ได้หยุด748 748ค่ะลูกค้า
โอ้โห
เท่าไหร่ครับ
748คิวที่68
อันนี้แกะเสร็จแล้ววางไว้ตรงนี้นะลูกค้าไปเดินตลาดอยู่คิวที่69จ่าย
จ้ะคิวที่เท่าไหร่
9
ตังค์แล้ว
เข้ายังครับตังเข้ายัง
สำเร็จครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
นี่4 โล 7
วันนี้ก็สาวๆจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับผม
ในใจก็คิดว่าแบบอีกสัก 4-5 ลูกก็กิน 4-5 ลูกก็กิน
<laughs>
4-5 ลูกนานแล้วด้วยเนี่ย
ครับ
จนจะหมดร้านแล้ว
ครับพี่เรียนเจ้าสวัสดีครับ ใช่ครับ 170ครับ
วันนี้หมดแล้วนะพี่หน่อย ด้วยนะ
อ๋อวันนี้ขอโทษทีครับวันนี้หมดแล้วครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ดีนะลูกค้าก็โทรมาถามก่อนนะครับผมว่าทุเรียนหมดยังนะเพื่อความชัวร์นะครับผม ต้องประมาณนี้ เพราะว่า ถ้าตอนเช้าอ่ะได้อยู่เลยบอกเลย มหกรรม หนึ่งเดียวนะครับผมซื้อทุเรียนจับบัตรคิวนะครับผม
มีนำเสนอสองลูกฝา สวยๆเลยเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยว หมายถึงว่า
<laughs>
พี่นายมัดไว้แล้วก็มา เอาถ่ายรังมดหน่อยดิพี่บ่าวเรา ลุ้นไปพร้อมกันเลยรังมดอ่ะ
อ๋อตัว
ยังมีอยู่เหรอ นี่
<laughs> ตัวลาดำนะผมรังมดรังมด
ต้องแบบช้าหน่อยนึงนะกลัวอะไรนะ กลัวโดนเนื้อเขา
อ๋อ
ว้าว
ไม่อย่างสวยอ่ะ
โอ้ปังอีกแล้วคลิปนี้
ครับ
ขอบคุณลาดาม
3 โลครับ
ขอบคุณคนถ่าย
<laughs> ของใครเอ่ยเนี่ยลาดำจองไว้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่เขามาเอาไงไปเดินตลาด
อ๋อ สวยมากครับ นี่หน้าพี่เขาจองไว้เลยว่าลาดำจองเลยแกบอก
ช้าหน่อยช้าหน่อยเดี๋ยวลาดำ
ใช่เดี๋ยวมันโดนเนื้อนะผม
3 โล 6
ดู
คลิปใหม่นะไม่ใช่คลิปเก่าบอกลูกค้าด้วย
<laughs> คลิปใหม่คลิปใหม่ครับ
วันนั้นก็ลาดำวันนี้ก็ลาดำปังๆนะพี่บ่าว 100 ล้านวิวเลยนะ
ปังๆครับผมสาธุครับ <laughs> จัดไป100 ล้านวิวเลยนะ ปังทุกคลิปครับ
7 72ครับ72ครับ
โอ้ ยั่วๆไปเลยครับ ลาดำ เนื้อดีข้างในนะผม เนื้อสุกกำลังกินเลยนะ สุกพอดีทานเลยนะครับสวยมากโอ้โห
หนึ่งลูกพอไหมครับ
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็
สุกพอดีค่ะ
สุกพอดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
ครับผมจ่ายตังค์ไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวยังมีอีกลูกหนึ่งนะครับผม
อยู่ที่ 70 นะคะ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ